สวัสดียามค่ำจ้า พบกับพี่นุชก่อนนอนอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะ พี่นุช มีคำตอบนะคะสำหรับคำถาม จากน้องเคสหนึ่งนะคะเป็น ผู้ใช้จริงเนาะเป็นผู้ใช้จริงน้องคนนี้ ใช้เซตเดียวกับที่พี่นุชใช้ก็คือ เซตหน้าใสเนี่ยนะคะที่มีครบเลยก็คือมีเซรั่มนะคะมี JK เซรั่ม1ตัว สบู่กูต้าคอลลาเจน1ก้อนแล้วก็ ครีมบัวหิมะนะคะทั้ง3สูตรทั้ง3ตัว ก็คือไข่มุก ขมิ้นแล้วก็ครีมกันแดดนะคะ ทีนี้น้องก็ ใช้เซตเนี้ยนะคะ ใช้ไปลืมบอกน้องเขามีปัญหาฝ้า น้องเขามีปัญหาฝ้าเหมือนกับพี่นุชนะคะทีนี้ พี่นุชก็แนะนำให้เขาใช้เซตเดียวกับพี่นุชเนาะ เขาก็ใช้ไป จนฝ้าเขาเนี่ยมันจางหายไปแบบน้องเขาพอใจแล้วพูดง่ายๆ คือฝ้าเนี่ยจางลงไปจนแบบเหมือนหายไปแล้วอ่ะคือมองไม่เห็นแล้วนะคะทีนี้ น้องเขาก็เลย หยุดใช้ นะแต่ว่าพี่นุชไม่ได้สอบถามข้อมูลนะคะว่าหลังจากที่หยุดใช้เซตนี้ไปแล้วเนี่ยน้องเขาไปใช้ครีมอะไรต่อนะแต่ว่า น้องเขาก็หายไป ประมาณ 3-4 เดือนน้องเขาก็บอกว่าเขาเลิกใช้ไปประมาณ3เดือนแล้ว ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่า ทำไมฝ้าเขาเข้มขึ้นทำไมเขาหยุดใช้ครีมแล้วฝ้าเขาเข้มขึ้น หยุดใช้ครีมไม่ใช่ว่า น้องเขาหยุดปั๊บแล้วฝ้าเข้มเลยนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะ น้องเขาหยุดไป3เดือนแล้วน้องเขาหยุดใช้ไป3เดือนแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฝ้าที่มันเคยหายไปมันเริ่มมองเห็น ทุกคนคงจำได้ที่พี่นุชเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะว่า หยุดใช้ครีมบัวหิมะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอะไรไหมน่าจะพังน่าจะพินาศไหมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วพี่นุชก็เคยอธิบายให้ฟังแล้วว่าการที่เราใช้เซตครีมเนี่ยเซตครีมหน้าใสเนี่ย มันก็เท่ากับว่า เหมือนกับว่าเราเนี่ย เติมสารอาหารให้ผิวอย่างครบถ้วนทุกๆวันนะพอเราเติมให้เขาอย่างครบถ้วนทุกๆวันเนี่ยผิวเขาก็จะมีความกระจ่างใส ฝ้ากระที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็จางลงไปตัวฝ้ากระมันจะจางลงไปได้เกือบ 100% แต่ไม่ใช่ว่าหายไป พี่นุชอธิบายตรงนี้นะคะสำหรับเคสของน้องเนี่ยคือ ฝ้า นะคะมันเกิดจาก เม็ดสี ที่มันผลิตออกมามากเพื่อปกป้องผิวเราจากรังสี UV ต่างๆทีนี้ ถามว่าเราใช้พวกครีมพวกนี้แล้วเม็ดสีมันจะกลับมาทำงานเป็นปกติไหม มันไม่ปกตินะคะเพราะว่าคือพวกนี้มันเหมือนกับพวกเบาหวานความดันน่ะ ฝ้าเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนพวกเบาหวานความดันคือเป็นแล้วคุณต้องใช้ยาควบคุมต่อเนื่อง แต่ถามว่าถ้าเลิกใช้เนี่ย เลิกใช้มันก็เหมือนกับเรา หยุดยาขาดยาใช่ไหม ถ้าเราเลิกใช้ครีมตัวนี้หมายถึงเลิกใช้ครีมบัวหิมะแต่เราก็ยังใช้เป็นพวกไวท์เทนนิ่งอย่างอื่นมันก็ช่วยได้นะคะทีนี้พี่นุกก็เลยถามว่า น้องทำงานตากแดดไหมน้องบอกว่าไม่เลยน้องอยู่ในออฟฟิศ น้องทำบัญชีอยู่ในออฟฟิศ ทีนี้พี่นุชรู้สาเหตุเลยว่า ทำไมฝ้าถึงเข้มขึ้น คนส่วนใหญ่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ารังสี UV ที่เกิดจากหน้าจอคอม หน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอแท็บเล็ต มันทำลายผิวเรามากกว่ารังสี UV จากแสงแดดอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราอยู่ในออฟฟิศเราก็เจอรังสี UV จากหลอดนีออน รังสี UV จากหน้าจอคอม จาก โทรศัพท์มือถือของเราหรือแท็บเล็ตของเราถูกไหม เมื่อเรา หยุดใช้ครีมฝ้ากระไปแล้วนะเราหยุดใช้ครีมฝ้ากระไปแล้วเรา พอใจแล้วคือฝ้ากระเราจางลงไประดับหนึ่งแล้ว จางลงไปจนเราแบบพอใจแล้วเนี่ย ถามว่าเราจะหยุดใช้ได้ไหมหยุดใช้ได้แต่เรา ต้องมีการบำรุงผิว ที่เหมาะสมและการปกป้องผิวที่เต็มสูตร การปกป้องผิวจากรังสี UV นะคะหมายความว่ากันแดดที่เราใช้หลังจากที่ กันแดดที่เราใช้เป็นประจำทุกๆวันน่ะจะต้องมีประสิทธิภาพเต็มร้อย จะออกแดดหรือไม่ได้ออกอยู่ในออฟฟิศอยู่ในบ้าน ขึ้นชื่อว่าเช้ามาเนี่ย <laughs> คุณจะต้องทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ เพราะว่าผิวคุณน่ะมันเคยมีปัญหาไปแล้ว จุดไหนที่คุณเป็นฝ้าเป็นกระอย่างเงี้ยมันจะไวกับรังสี UV พอเรา โดนรังสีกระตุ้นบ่อยๆเข้า โดยที่เราปกป้องไม่ดี พวกนี้มันก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาอีกนะคะ แต่ในทางกลับกันทำไมของพี่นุชถึงไม่เข้มขึ้น เพราะพี่นุช ใช้ตลอด พี่นุชใช้เซตนี้มาตลอด ทาให้ทุกคนดูตลอดเห็นใช่ไหมคะ จะหยุดแค่ช่วงที่ทำคลิป ถามว่าใช้ต่อเนื่องใช้ตลอดแล้วผิวบางไหม เนี่ยก็ดูผิวพี่นุชสิ ก็ปกตินะคะ ไม่ได้มีเส้นเลือดฝอยขยาย ไม่ได้ แดง ไม่ได้บาง ไม่ได้เห็นเส้นเลือดอะไรใดๆ ก็คือผิวมนุษย์ปกตินะคะ เพียงแต่ว่ามันมีความ ชุ่มชื้น มีความกระจ่างใส เพราะเราบำรุงดูแลเขานะคะ อย่างเต็มที่เนาะ สรุปนะคะก็คือในเรื่องของปัญหาฝ้า นะสำหรับคนที่เป็นฝ้าแล้ว 1. ใช้พวกไวท์เทนนิ่งนะคะให้ฝ้าจางลงไป และ 2. ปกป้องป้องกันผิวให้ดีนะคะ พอมันจางลงไปเป็นที่พอใจของเราแล้วเราจะหยุดพวกครีมไวท์เทนนิ่งหรือว่าครีมฝ้าก็ได้ แต่เราจะต้อง ใช้กันแดดป้องกันผิวตลอดนะคะ กันแดดเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ทุกวันเหมือนกับเรากินข้าวเราอาบน้ำเราแปรงฟัน เราก็ต้องทำทุกวันเหมือนกันนะคะ การทาครีมกันแดดก็เช่นกันนะ แล้ว ถ้า เราหยุดใช้ไปแล้วเราต้องไปเผชิญมลภาวะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอมหน้าจอมือถือ เมื่อฝ้ามันเข้มขึ้นมา เรา ก็ ใช้ครีมให้มันจางลงไป นะอันนี้ก็คือแล้วแต่ความพอใจของเราว่าเราจะใช้ตลอดหรือใช้ใช้หยุดหยุดก็ได้นะคะมันไม่ได้มีผลเสีย อะไรแต่อยากให้รู้ก็คือว่าไม่ใช่ว่า ฝ้าหายไปแล้วมันจะไม่กลับมาเป็นอีก มันกลับมาเป็นอีกได้ถ้ามันโดนปัจจัย กระตุ้นนั่นก็คือรังสี UV นะจ๊ะ แต่ในความเห็นของพี่นุชนะ ในเมื่อเราเจอครีมดี เราเจอของดีแล้วเนี่ย เราจะหยุดใช้ทำไมล่ะ เราก็ใช้มันไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร หรืออยากหยุดอยากพักหน้า ก็อาจจะหยุดสักเดือน 2 เดือน เหมือนอย่างที่พี่นุชเคยทำอ่ะ หยุดใช้สักเดือน 2 เดือน แต่ว่าบำรุงให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ทาครีมกันแดด ก็ได้ ผิวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนที่พี่นุชทำให้ดูนะคะ ทำคลิปให้ดู เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยคอลลาเจน เอ๊ะ พี่ปิ่นคอลลาเจนแม่อยู่ตรงแถวนั้นปะลูก กระปุกคอลลาเจน กระปุกใหม่อ่ะ อยู่นั้นปะ หยิบให้แม่หน่อย หมดกระปุกนี้แล้วนะคะ เปิดกระปุกใหม่ ขอน้ำด้วยจ้ะที่รัก ขอบคุณค่ะ เปิดกระปุกใหม่นะจ๊ะ โอ๊ย แกะไม่ออก ออกแล้ว พอบอกไม่ออกออกเลย กินจะกินจริงๆให้ดูนะคะ ทุกวันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนจากปลานะคะ แล้วก็มีวิตามินซีจากอะเซราเจอรี่และวิตามินอีกหลายๆตัวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเพียงแค่ 2 เม็ดก่อนนอนก็ช่วยให้ผิวดีได้นะจ๊ะ แล้วก็ มีมอก.มีอย.นะคะ ปลอดภัยทานได้ต่อเนื่องไม่เป็นอันตรายกับร่างกายแน่นอนจ้า เท่านี้ก็นอนได้นะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาผิวยังไง อยากได้รับคำปรึกษา ส่วนตัวจากพี่นุชนะคะ ทักมาคุยกันได้ที่เบอร์ 0963718985 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีทุกๆคนนะคะ แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกัน 0963718985 นะจ๊ะ แล้วก็ถ้า มีเคสไหนที่น่าสนใจพี่นุชก็จะมาทำคลิป แบบนี้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกบ้านนะคะ อย่าลืมฝากกด ถ้าดูจากเพจ ฝาก กดไลค์ กดแชร์เพจนะคะ ถ้าดูใน YouTube ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง มีอะไรก็กดให้หมดเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครกดขอให้รวยพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายจ้า